สวัสดีนะครับ needThai Forex นะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ก็จะสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะ ย้ำเลยว่าต้องดูคลิปที่แล้วก่อนเนาะคลิปที่แล้วคือ EP 241 นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ดูตั้งแต่ EP 237 238 ขึ้นมาก็ดูตั้งแต่ EP 238 ขึ้นมาก็ได้ครับจะมีความเข้าใจมากขึ้น วันนี้จะพูดถึงแค่ Level 0 อย่างเดียว เพราะว่า บนกับล่างหรือว่าหัวท้ายเนี่ยพูดกันบ่อยแล้วสอนไปบ่อยแล้วก็ไปสามารถติดตามได้จาก EP 238 เนาะวันนี้เราจะพูดถึง Level 0 หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างเดียว จุดเข้าที่ Level 0 นะครับ จะเน้นตรงนี้เรื่องนี้ <coughs> แล้วก็ จะอธิบายเพิ่มเติมในกราฟอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้จะวาดวิธีใช้ย้ำเรื่องวิธีใช้วิธีการเข้าให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงของขวัญคริสต์มาสที่ให้ไว้ในหน้ากลุ่มไลน์เมื่อวานนี้นะครับผม ตรงนี้เป็น sell ตรงนี้เป็น buy รู้อยู่แล้วบนกับล่าง ทีนี้เราจะพูดถึง level 0 กราฟนะครับผมมาจากด้านล่างทะลุกลับเข้าไปนะครับผม บอกอะไรเรา ตรงนี้ บอกว่ามันเป็นจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะ ฉันจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะ กำลังมีแรงที่จะขึ้นนะครับผม ตอนนี้ สำหรับวันนี้นะ เราใช้ RA 50 เมื่อวานนี้เป็น RA 100 นะครับผม เรากลับมาลองมา ให้ดูใน RA 50 รู้สึกว่าทำกำไรได้เร็วขึ้น แล้วก็ โอเคมันมีจังหวะเข้าออเดอร์มากขึ้น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะครับ แล้วก็มาดูแรง buy ของ ACO ที่ว่ามีสีเขียวไหม นะครับ สีเขียวต่อเนื่องกันไหม มีแรงดันไหมนะครับถ้ามันมีแรงดันคุณก็สามารถเข้า buy จังหวะตรงนี้ได้ หรือตอนเนี้ย ตอนนี้มันไม่ทันละ เพราะตรงนี้เป็น sell ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าณตอนนั้นเนี่ย ไอ้ตรงถ้ามันยังอยู่แค่ตรงนี้เนี่ย ยังไม่เกินนี้เนี่ย แล้วกราฟเป็นแท่งสีเขียวลงมาเนี่ย คุณก็เข้า sell คุณก็เข้า buy พูดผิด กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมา คุณก็เข้า buy นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าถ้ากราฟถ้า indicator มันบอกให้ buy แต่ถ้ากราฟมันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้ว คุณก็พิจารณาถามตัวเองดูว่า จะ buy อยู่ไหม หรือจะรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy เช่นตรงนี้เป็นต้นรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy หรือตรงนี้เป็นต้นรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy นะครับ หรือถ้ามันบอกให้ sell นะครับ แล้วมันเป็นแท่งสีส้มลงมา เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วเนี่ย คุณจะ sell อยู่ไหมนะครับ ก็ต้องถามตัวเอง หรือคุณจะรอให้มันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วค่อยกด sell แบบตรงนี้ หรือรอให้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วค่อยกด sell แบบตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าควรจะดูคลิปที่แล้วก่อนค่อยมาดูคลิปนี้ไม่งั้นงงไม่เข้าใจแน่นอนไม่รู้เรื่องนะครับผม เรามาย้ำเรื่องจุดเปิดก็คือตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทุกครั้งที่มันกลับเข้าไปในภูเขานะครับหรือ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงมันมาจากทางไหนถ้ามันมาจากทางด้านบนคุณดู ACO สิมีแรง sell ไหมมีแรง sell คุณก็เข้า sell เมื่ออะไรเมื่อเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วคุณค่อยกด sell นะครับ พอมันมาจากด้านล่างนะครับมาจากด้านล่างกลับเข้าไปผ่าน level zero confirm แล้วว่า เดี๋ยวมันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น buy ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยกด buy มันถึงจะทำกำไรได้มันถึงจะทำกำไรได้คุณต้องรอแท่งเทียนด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหัวท้ายวิธีการเข้าแท่งเทียนเหมือนกันถ้าคุณจะ buy คุณต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy ถ้าคุณจะ sell คุณต้องรอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วค่อย sell มันถึงจะทำกำไรได้นะครับ ถ้าคุณไม่รอแท่งเทียนไม่สนใจเลยเนี่ยมันทำกำไรไม่ได้จุดเปิดมันเสียนะครับ ทีนี้เนี่ยกลับลงมาอีกทีอย่างที่สอนเมื่อกี้เลยก็ต้องรอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วคุณค่อยกด sell แล้วพอกลับขึ้นไปอีกทีนึงรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy ถ้ามาจากด้านบนทะลุคือจะเปลี่ยนเทรนขาลงแล้วนะนี่คือสิ่งที่มันบอกเรา ถ้ามาจากด้านล่างขึ้นข้างบน แล้วจะทะลุ level zero คือมัน confirm แล้วว่าฉันจะเปลี่ยนเทรนขึ้นไปขาขึ้นแล้วนะ ฉันจะไปเล่นข้างบนฟ้าแล้วนะ ฉันจะ ลงไปเล่นใต้ดินแล้วนะประมาณนี้นะครับถ้าลงมาจากด้านบนก็ฉันจะลงไปใต้ดินแล้วนะถ้าขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นไปก็จะไปด้านบนแล้วนะคุณก็พิจารณาที่จะเข้า buy หรือว่าจะเข้า sell ได้นะครับถ้ามันจะลงไปข้างล่างก็ sell ถ้ามันจะขึ้นไปข้างบนก็ buy เท่านั้นเอง ตรงนี้ครับทะลุลงมาก็ต้องรอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วถึงกด sell หรือถ้ามันเป็นจังหวะสั้นๆแบบเนี้ยคุณก็มา buy ตรงนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้ามัน ยังเพิ่งออกมานิดๆคุณก็อาจจะ sell ได้ก็แต่ต้องเป็นแท่งสีเขียวแล้วถึงจะกด sell เท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรยากนี่อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็จะย้ำทบทวนอีกทีหนึ่ง ทะลุขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยเข้า buy นะครับตรงนี้มันก็เป็นกำไรไง buy กราฟขึ้นคุณได้กำไร sell กราฟลงคุณได้กำไรจำตรงนี้ดีๆนะ นี่มันโคตร basic เลยนะครับเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจอะไร buy sell buy sell อะไรนะครับ buy คือกราฟขึ้นได้กำไร sell คือกราฟลงคุณได้กำไรนะครับ นี่เหมือนกันทะลุฉันจะไปเป็นลงไปใต้ดินแล้วนะฉันจะเป็นเทรนขาลงแล้วนะคุณก็พอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปก็กด sell มันจะมีจังหวะให้คุณได้เข้าออเดอร์อยู่แล้วล่ะรอแท่งเทียนดีๆแค่ใจเย็นๆมันจะมีจังหวะให้คุณเข้าได้หรือคุณอาจจะตั้งราคา price alert หรือตั้ง buy sell limit เอาไว้ก็ได้มันจะมีจังหวะที่คุณเข้าได้และถ้ามันตรงกับ data ด้วยเนี่ยคุณก็สามารถ รอดูตาม Data เข้าได้เลย เดี๋ยวนี้ Data rank 2ผมคือชอบมากใน rank 2นะ เข้ามันทำกำไรได้บ่อยนะครับ ก็วิธีนี้เนี่ยยังไม่เห็นจุดบอดนะว่ามันจะขาดทุนตรงไหน อย่างตรงนี้ อ้าว ฉัน confirm ที่จะกลับขึ้นไป คุณก็รอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยกด buy มันก็สามารถกำไรได้ อาจจะมีติดนิดหน่อยเรื่องติดเนี่ยบอกแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผม แค่รักษา margin level เอาไว้แบบ at the end มันกลับมาไหมเท่านั้นเองคุณต้องถาม อาจจะใช้เวลา 2-3 อาทิตย์ 2-3 วัน 3-4 วันก็แล้วแต่สภาพตลาดอะบางวันตลาดไม่วิ่ง บางช่วงตลาดไม่วิ่งก็จะรอนานหน่อย ราคามันก็จะนิ่งๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แถวนั้น เพราะสภาพตลาดมันไม่วิ่ง มันไม่มีvolume มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่พอตลาดมันวิ่งปุ๊บ มันก็จะไปในทิศทาง อาจจะไปในทิศทางที่เราเปิดก็ได้นะผม ก็ต้องรอดู ก็ต้องลองฝึกดู ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ คุณจะเริ่มเข้าใจสภาพตลาดว่ามันวิ่งยังไง มันรอยังไง มันหมุนยังไง มัน cycle ยังไงของมันนะครับผม ลงมาตรงนี้ ถ้าเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปก็เข้า sell เท่านั้นเอง พอทะลุกลับขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งสีส้มลงมาก็เข้า buy เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ถ้าคุณเข้าใจแล้วมันจะ ก็อยากให้นำไปทำสร้างรายได้ให้ตัวเองให้ได้นะครับ ฝึกบ่อยๆมันทำได้ ทะลุขึ้นไปด้านบนตรงเนี้ย buy ก็รอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy นะครับผม แล้วก็พอทะลุกลับลงไป ก็รอให้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วกด sell ก็กำไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรยาก ก็แค่ต้องรู้จักรอจังหวะกราฟอะแต่ถ้ามันเป็น sell แล้วเป็นแท่งสีส้มอยู่แบบเนี้ย แล้วไปกด sell มันก็มีโอกาสติดตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นรอดีๆก็คือรอเป็นแท่งสีเขียวค่อย sell จะดีกว่า อันนี้คือวิธีการเข้า sell รอเป็นแท่งสีเขียวค่อย sell วิธีการเข้า buy ก็คือรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy จะดีกว่านะครับผม มันจะดีกว่ามากๆนะ นี้ก็เป็น sell นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น buy นะ เข้าใจง่ายๆ ทะลุจากด้านบนลงใต้ดิน sell ทะลุจากด้านล่างขึ้นไปบนฟ้า buy นะครับ ส่วนจังหวะรอเข้าในกราฟก็ถ้าจะ sell ก็อย่างที่บอกรอแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อย sell รอแท่งสีส้มลงมาค่อย buy ถ้าจะ buy นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็พยายามดูคลิปย้ำๆ อย่างที่บอกก็ต้องดูคลิป backward ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่อธิบายแบบนี้มันน่าจะเข้าใจได้แหละ เนี่ยทะลุลงมา level zero คุณก็สังเกตหน่อยทางขวามือมันคือจุดผ่าศูนย์กลางแต่มันเห็นด้วยสายตาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็น sell นะ ก็แค่รอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อย sell ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะทะลุขึ้นไปนิดนึง แต่สัญชาตญาณแล้วผมก็เชื่อว่าคนก็ต้องเข้า buy อยู่แล้ว ก็ต้องเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy นะครับ อาจจะตรงนี้หรือตรงนี้ก็ต้องเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy หรือถ้าเห็นว่าเอ้ยมันพลาดโอกาสไปแล้วก็อาจจะรอไป อาจจะเปลี่ยนเป็น sell ก็เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วค่อยเข้า sell อะไรประมาณนี้นะ ดูจังหวะในกราฟดีๆด้วยแท่งเทียนดีๆนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปอีกเป็น buy ตรงนี้ ก็ต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy ก็ตามที่ผมมองไว้เลยก็ถ้าเป็นแท่งส้มก็เข้า buy มันดูได้ มันจะมีจังหวะให้เข้าได้นะครับ กราฟมันจะดีดดีดมันพยายามที่จะชนพยายามทะลุ อย่างตรงเนี้ยมันคือสัญญาณว่ากำลังจะทะลุแนวรับแนวต้านนะ อย่างขึ้นเนี่ยก็คือกำลังทะลุแนวต้านนะ อย่างลงก็คือกำลังจะทะลุแนวรับนะ เพราะฉะนั้นมันไอจังหวะที่กราฟไปชนแนวรับแนวต้าน หรือที่พยายาม test แนวรับแนวต้านเพื่อที่จะพยายามทะลุขึ้นไปเนี่ย มันจะมีจังหวะที่กราฟจะดีด rebound ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะให้คุณสามารถเข้าออเดอร์ได้ เช่นอย่างตรงเนี้ย มันจะทะลุแนวต้านนะ มันก็พยายามขึ้นไปแล้วมันก็จะลงมา คุณก็สามารถเข้า buy ไอ้จังหวะนั้นได้นะครับ แล้วก็พยายามดันขึ้นไปอีก แล้วก็ลงมา จนมันทะลุขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะให้คุณเข้าออเดอร์ได้ buy เป็นแท่งสีส้มลงมาถึง buy sell อ๋อ sell เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วค่อยกด sell นะครับ buy เป็นแท่งสีส้มลงมา buy sell เป็นแท่งสี เขียวขึ้นไป sell buy เป็นแท่งสีส้มลงมา buy sell เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป sell buy เป็นแท่งสีส้มลงมา buy sell เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป sell นะครับผม ก็ตามนี้แต่ indicator ต้องตรง เราก็ต้องดูแรงแรงจาก ACO ด้วยมีแรงไหม มีแรง buy ไหม มีแรง sell ไหม ประมาณนี้นะครับ ดูด้วยเนาะ พยายามคุยถามกับ indicator เขาบอกอะไรเรา indicator บอกอะไรเรา แรงมันไปทางไหน แรงไปทางไหน ACO แรงกำลังจะลงนะ histogram มันกำลังจะไปทางไหน ไปทางจะทะลุไปใต้ดินหรือจะทะลุไปบนฟ้า มันก็จะลงไปด้านใต้ดินนะ โอเค ถ้ามันจะลงฉันก็จะรอ sell ที่กราฟนะ รอมันเป็นแท่งสีเขียวไปฉันเข้า sell นะครับ สามารถกำไรได้สวยๆไปนะ นี่คือวิธีการเข้าออเดอร์สวยๆกำไรสวยๆ จากจุดศูนย์กลาง level 0 วันนี้เราเน้นสอน level 0 นี่แหละ เพราะผมเชื่อว่ามันจะช่วยคุณทำกำไรได้ <coughs> ได้ดีเลยล่ะ อย่างตรงนี้ sell ACO มีแรง sell เห็นไหม ตรงนี้ buy ACO ไม่ค่อยมีแรง buy เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ แต่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าคุณจะเข้า buy ก็ต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงนี้ มันได้แหละ มันมีจังหวะ ดีดทำกำไรของมัน คือเข้าตรงกลางเนี่ยรู้สึกว่าโอกาสทำกำไรค่อนข้างที่จะดี อย่างตรงนี้ มีแรง sell ไหม มี คุณก็ต้องรอแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วค่อยกดเข้า sell นะครับ อาจจะจังหวะตรงนี้ หรือตรงนี้อะไรประมาณนี้เนาะ หรือถ้าคุณคิดว่าจังหวะไม่มั่นใจ ไม่ค่อยชัวร์กับจังหวะนะครับ ไม่ค่อยชัวร์จังหวะไม่มั่นใจ คุณก็อาจจะ ยังไม่เข้าเทรดแล้วรอจังหวะที่มันมั่นใจว่าสวยงามกว่านี้ ACO ดีกว่านี้ เส้น histogram แล้วก็แท่งเทียนกราฟมันโอเคกว่านี้ ตำแหน่งราคาทางด้านขวามือนะครับตำแหน่งราคาดีกว่านี้ก็ว่าไปเนาะ <coughs> ถ้าไม่มั่นใจอย่าเข้าออเดอร์รอจังหวะที่ดีกว่า หรือรออาจจะรอวันอื่นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในกราฟกันนะ จะให้ดูเมื่อคืน Data นะครับ GBP AUD rank 2นะ sell มาดีมากตรงนี้นะ ตรงนี้ครับมาดีมากนะครับ ลงไปเยอะมาก ถ้าคนที่เข้าไว้ก็กำไรได้ ตอนนี้ Data เรามีบอกตรงนี้ว่าถ้ามีจังหวะเข้ามันจะเป็นเช็คถูกนะครับ ผมก็เข้าไปพิจารณาดู คุณจะเข้าทิศทางตาม Data ก็ได้ หรือทิศทางตรงข้ามกับ Data ก็ได้ แต่ Data เนี่ย ถ้าตรงเนี้ยเช็คถูกมันขึ้นเนี่ย คือจังหวะที่มันสามารถเข้าเทรดได้นะครับ แล้วคุณก็ไปพิจารณาว่าจะ buy หรือ sell แต่ถ้าเข้าตามทิศทางตาม Data ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ในกลุ่ม Member นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในกราฟกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกราฟกันนะครับ เมื่อวานพูดถึง GBP AUD แต่ GBP AUD เนี่ยผมยังติดอยู่ เมื่อวานติดน้อยกว่านี้ เพราะว่ามันลงไป เพราะว่าผมไป buy ไว้นะครับ เพราะนั้นเมื่อวานเดี๋ยวให้ดู RA 100 ก่อนชัดๆ เมื่อวานที่บอกData นะครับผม บอกให้ sell เนี่ย ถ้าคุณเข้า sell ตาม Data คุณก็กำไรปื๊ดๆเลยนะครับ ที่ rank 2 Data คุณก็จะได้ตรงนี้มานะครับ100กว่า pip แล้วมันตรงกับ histogram ด้วยไง ตรงที่ Data บอกให้ sell นะครับ แต่ผม buy ไว้อันเก่าแล้วนี่ติดเป็นอาทิตย์ละ2อาทิตย์ละนะครับ แต่ว่า จากที่เปิดเมื่อวานนี้ปิดหมดแล้ว ที่เมื่อวานมีกดผิดไป ที่กดผิดติดลบไปก็เก็บคืนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่เดือดร้อน เวลาติดลบหรืออะไรสามารถเก็บคืนได้ ถ้าเราทำกำไรได้เป็นได้ชำนาญนะครับผม ตะกี้ให้ดูไปแล้วต่อไปเนี่ยเราพูดถึงเมื่อวานให้ของขวัญคริสต์มาสเอาไว้ของคริสต์มาสปีใหม่ ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถนำไปใช้ทำกำไรได้ในปีหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลย ที่ให้ไว้ก็คือตัวนี้ มันจะเป็นตัวเก่านั่นแหละที่เคยใช้กันสูตรปกติ นะครับสำหรับเทรนใหญ่89 47 24 4นะครับ หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือจะใช้ไอ้สูตร47 24 44 ก็ได้นะครับ ส่วน ACO เหมือนเดิมนะ ACO ต้องตั้งสีให้ตรงนะไม่งั้นคุณเข้าผิดได้ ACO up สีแดง down สีเขียว โอเค นี่ที่ให้ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน จะใช้เป็น RA 50 แล้วกัน หรือถ้าคุณอยากไปกลางๆก็ RA 80 นะ ไปที่ RA 50 นะ โอเค อันนี้ตัวล่างสุดคือของขวัญคริสต์มาสที่ให้ไว้นะครับ คริสต์มาสปีใหม่ หวังว่า จะนำไปช่วยทางไรให้ทุกคนได้นะ ก็นี่เหมือนเดิมเลย เข้ามาจากด้านล่าง เป็น buy คุณก็รอให้เป็นแท่งสีส้มมาค่อยกด buy สำหรับตัวนี้นะ ถ้าเราไม่ดูตัวข้างบน ถ้าเราใช้ตัวที่ผมให้ไว้ อันนี้แล้วแต่จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผม ลงมาด้านล่างเป็น sell ก็ดูว่ามันตรงไหมกับกราฟด้านบน ก็ดูว่ามันสามารถใช้ได้ไหม คุณก็พิจารณา ใช้ความคิด ดุลพินิจพิจารณาดูว่าไอ้ตรงที่ตัวแกรมตรงนี้ข้างล่าง indicator กับกราฟมันสัมพันธ์กันไหม และถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้ คุณกำไรหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่คือการ backtracking ว่า ไอ้สูตรที่เราเอามาใช้มันสามารถนำไปใช้ได้ไหมนะครับ แต่ผลในอดีตนะครับ ผลลัพธ์ในอดีตเนี่ยไม่มีผลกับอนาคตเนาะ เพราะนั้น เราดูเพื่อศึกษาเพื่อให้รู้กลไกของมัน แล้วนำไปใช้กับออเดอร์ของเราที่จะเปิดในปัจจุบันหรืออนาคต เพื่อที่จะทำกำไรให้กับตัวเราเอง แล้วเราจะได้ไม่พลาด สิ่งดีๆ เทคนิคดีๆ เหล่านี้ว่าเอ๊ะมันใช้ได้ผลขนาดไหน แล้วเราต้องนำมาใช้นะครับผม แต่เรา backtracking ดูก่อนว่าผลมันเกิดในอดีตเนี่ยผลดีมันเกิดบ่อยขนาดไหน ก่อนที่เราจะนำมาใช้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึง backtracking เนาะ ของขวัญที่ให้ไว้นะครับ ตรงนี้เป็น sell เนาะ แต่ตรงนี้ทะลุขึ้นไปเป็น buy คุณก็ต้องให้เป็นแท่งสีส้มลงมาระบาย แต่ตรงนี้มันเก็บไม่ได้เยอะนะ ค่อนข้างที่อันตราย ได้อยู่ประมาณ 90 กว่า pip แต่ถ้าคุณตั้ง TP ไว้มันก็คือกำไรนั่นแหละ ถ้าคุณตั้ง TP ตามที่สอนก็คือ 7 pip 11 pip 15 pip 20 pip 25 pip บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตั้ง TP น้อยจังเก็บน้อยจัง แต่มันก็เก็บได้บ่อยนะครับ เก็บน้อยแต่เก็บบ่อย มันก็เหมือนกับ ถ้าคุณเก็บ 25 pip 2 รอบมันก็เหมือนคุณเก็บ 50 pip ถ้าคุณเก็บ 25 pip 4 รอบมันก็เหมือนกับคุณเก็บ TP 100 pip นะครับผมไม่ได้ต่างกัน และคุณเก็บกำไรมาใน pocket ด้วย เก็บไประหว่างทางไปเรื่อยๆ ดีกว่ารอแล้วมันไม่มาถูกไหมนะครับ อย่าไปรอปลาใหญ่ตัวเดียวนะ กินปลาเล็กหลาย ๆ ตัวอิ่มเร็วกว่านะครับผม อันนี้สอนไว้เฉยๆ จะเอาไปคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ทะลุออกมาด้านล่าง sell นะครับ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปถึงกด sell เนาะ ก็ตามที่สอนไว้ตะกี้นี่เลย แต่ให้ดูเฉยๆว่า สิ่งที่ให้ไว้เป็นยังไงใช้ยังไงนำไปทำใช้ทำกำไรให้ตัวเองได้ตลอดทั้งปีปีหน้านะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ นี่คือของขวัญที่ให้ไว้ ทะลุลงมาตรงนี้ บอกให้ sell คุณก็ต้องรอให้เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปถึง sell บางคนอาจจะเข้าช่วงตรงนี้แหละ นะ มันก็จะติดไป200กว่า pip แล้วก็กลับลงมากำไรนะครับ อย่าลืมนะจังหวะไหนไม่มั่นใจไม่ชัวร์ไม่ต้องเข้าจังหวะที่เรามั่นใจ อย่างตรงนี้ขึ้นมาเป็น buy นะครับ คุณต้องรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy นะครับ อาจจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณก็จะได้กำไรไม่เยอะหรอกไม่ได้อิ่มมากแต่ก็100กว่า pip แต่มันก็ตั้งถ้าตั้ง TP ไว้ยังไงมันก็คือปัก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 กำไรอ่ะมันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้นะครับ ก็อย่าลืมมันก็ไม่ได้100%ก็ต้องรักษา margin level เอาไว้อย่าประมาทเท่านั้นเองค่อยๆเก็บอย่าโลภถ้าเกมนี้มันเล่นกับความโลภถ้าโลภก็คือจบเลยนะครับรักษา margin level หรือว่าเกรดชีวิตของเราให้ดี margin level คือชีวิตของเราเลย คือชีวิตของพอร์ตถ้า margin level ต่ำคือพอร์ตชีวิต สุขภาพค่อนข้างแย่แหละนะ อ่ะอย่างตรงนี้ขึ้นไปเป็น buy นะ ก็ต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy อาจจะติดตรงนี้นิดนึง อาจจะมีติดติดเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่บอกว่ามันมีติดอยู่แล้วรักษา margin level เอาติดตรงช่วงนี้ แล้วถึงจะกลับไปกำไรข้างบนได้นะครับ ก็ตาม cycle ของมันที่มันวิ่งขึ้นขึ้นลงลง นะเป็น cycle ของมัน cycle มันก็ตามนี้เลย นะ ขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนงูนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆอ่ะเห็นแบบนี้น่าจะชัดกว่านะต่อไป จากนี้รู้ขึ้นไป buy อ่ะอันเดิมตะกี้นี่หว่า อ่ะทะลุลงมา sell นะครับ รอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อยกด sell นะครับ ทะลุอีกทะลุขึ้นไป buy รอเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy นะครับ บางคนอาจจะเข้าตรงนี้ ก็จะอาจจะติดลบช่วงนี้มันเป็นเรื่องปกตินะอย่าไปอันนี้อย่าไปเครียดแค่รักษา margin level ไว้ติดลบ100กว่า แล้วก็กลับขึ้นไปที่กำไรด้านบนได้ นะครับ นี่คือให้เห็นว่ามัน circle กลับไปยังไงด้วยนะ มันหมุนกลับไปยังไง หมุนขึ้นหมุนลงหมุนเวียนไปเปลี่ยนเวียนมานะครับ อย่างตรงนี้ทะลุลงไปก็เป็น sell แต่ตรงนี้มันดูถี่หน่อยเพราะมันเป็น RA 50 คุณจะใช้ RA 100 ก็ได้ คุณจะใช้ price frame ไหนก็ได้ที่คุณถนัดที่คุณคิดว่าเฮ้ยฉันใช้ price frame นี้แล้วมันทำอะไรได้ดีว่ะ price frame นี้ทำอะไรได้เร็วว่ะเราก็ใช้ price frame นั้นมันแล้วแต่เราแล้วแต่มาตรฐานของเรา อันนี้เป็น sell ก็ต้องเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วค่อยเข้า sell นะครับ ถ้าไปเข้า sell ตรงนี้เนี่ย ต้องดูว่ากำไรได้ไหม ตรงนี้โดนลากไปนะ200กว่า มันก็กำไรได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราขอดูอีกดิ ก็กำไรได้อยู่นะครับ หมายถึงถ้าปล่อยยาวมันก็ยังสามารถกำไรได้ ผมจะดูทั้งวิธีว่าเอ๊ะถ้าเราปล่อยสั้น ปล่อยระยะกลางปล่อยยาว สามารถทำกำไรได้ยังไงนะครับผม ถ้ายิ่งปล่อยยาวแล้วทำกำไรได้เนี่ยคือโคตร perfect เลย คือยังไงยังไง at the end ยังไงมันก็กำไร นี่คือผมก็ถึงดูว่าถ้าเข้าสั้นๆ ระยะกลางหรือว่า แม้แต่ยาวเนี่ยมันสามารถกำไรได้ไหม ถ้ายาวกำไรได้นี่คือจบละ คือ perfect ละ เพราะว่าถ้ามันวิ่งยังไงสุดท้ายมันก็มากำไร นี่คือสิ่งที่ผมดูตะกี้นี้ว่า ถ้าปล่อยยาวมันกำไรได้ไหมนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปก็เป็น buy นะก็ต้องเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy แต่ก็เห็นอยู่แล้วข้างบนกำไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับกำไรสวยๆไป ตรงนี้ก็เป็น buy ได้สวยๆเลยตรงนี้ perfect นะเพราะว่า ACO มาแรงมาก ตรงนี้ยังไงก็ perfect buy อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือก็ให้ดูของขวัญที่ให้ไว้ ส่วนวิธีใช้ก็ใช้เหมือนกันหมดอยู่แล้วที่โปรแกรมนะ มาจากด้านบนจะทะลุลงไปคุณก็เข้า sell หาจังหวะเข้า sell เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปก็ค่อยเข้า sell หาจังหวะเข้า buy ก็เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยเข้า buy นะครับ ง่ายๆตรงนี้นะไหนดูคู่อื่นสิ ดูEURNZD มั่งก็คือความจริงก็ใช้ได้กับทุกคู่แหละ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เห็นได้ชัด คลิปนี้ก็ไม่มีมากก็ย้ำที่จักสอนไปคลิปที่แล้วเฉยๆก็ถ้าอยากเข้าใจมากๆก็ดูคลิปที่แล้ว ประกอบนะครับผม อย่าง เราพูดถึงตรงกลางนะครับ อย่างจังหวะเนี้ย ACO เป็นสีแดงแล้วแต่ตัวข้างบนเนี่ยรู้สึกว่า จะทำได้ดีกว่าก็คือทะลุเข้ามาแล้วก็เป็น sell ยาวๆสวยๆไป นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ขึ้นไปไม่ถึง ไม่เป็นไรเราดูจุดใหญ่ๆไอสูตรข้างล่างเนี่ยที่ให้ไว้ของมันเป็นสำหรับจุดใหญ่ๆคือเทรนใหญ่ๆการเปลี่ยนเทรนครั้งใหญ่ มันถึงจะเห็นได้ชัดอย่างตรงนี้เป็น sell นะครับ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อยกด sell อย่างตรงนี้ เป็น buy นะครับเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy ตรงนี้เหมือนกัน เป็น sell นะเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อยกด sell นะครับ แล้วก็มา buy ตรงนี้ตอนมันทะลุออกป่าตอนมันทะลุออกจากภูเขานะครับ อันนี้ก็เป็น buy นะครับ ทะลุกลับขึ้นไปเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy เข้ากำไรตรงนี้ได้ ก็พยายามดู backtracking แบบนี้แหละ นะครับ AUD CAD สิเป็นยังไง เนี่ยเปลี่ยนเทรนครั้งใหญ่นะครับ เป็นเทรนขาลงนะ หาจังหวะเข้า sell ช่วงเวลานี้ เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปกด sell คุณก็จะกำไรข้างล่างนี้ ยาวๆลงไปเลย เห็นไหมกำไรยาว เพราะมันเป็นการเปลี่ยนเทรนครั้งใหญ่ไอ้ที่ให้ไว้เนี่ย อย่างถ้าขึ้นมันก็จะขึ้นยาวเนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปสูงๆนะครับ ก็ทะลุกลับขึ้นไปเป็น buy มันไม่ได้ยากก็รอเป็นแท่งส้มมาก็เข้า buy มันไม่ได้ยากวิธีนี้เนาะ แต่ดู level zero ดีๆดูจุดศูนย์กลางดีๆเท่านั้นเองเนาะ แต่ตรงนี้เป็น sell ก็เป็นแท่งสีเขียวไปแล้วก็เข้า sell ก็กำไรนิดๆหน่อยๆได้ ถ้าตั้ง TP ตามที่บอกก็สามารถทำกำไรได้บ่อยนะครับ TP ที่แนะนำไว้ 7 pip 11 pip 10 pip 15 pip 20 25 pip นะครับ พยายามอย่าเก็บเกิน 25 pip ไม่งั้นบางทีกราฟมัน ไปขาดทุนได้แล้วมันไม่เก็บกำไรให้เราสักทีเนาะหรือบางทีอาจจะตัดสินใจปิดกำไรด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมถ้ามันเห็นมันเป็นกำไรสีเขียวพอใจแล้วก็ปิดกำไรด้วยตัวเองได้นะครับ หรือถ้ามันขาดทุนแล้วไม่โอเคก็ปิดขาดทุนด้วยตัวเองได้เหมือนกันนะครับ ทะลุขึ้นไป buy นะครับ รอเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อย buy นี่ก็ทะลุนิดนึงกลับลงมานิดนึง sell นะครับ ไอ้ทะลุนิดนึงนี่อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่ะทะลุขึ้นไปตรงนี้เป็น buy นะครับ เป็นแท่งสีส้มลงมา buy กำไรนิดเดียวนะ ตรงนี้กำไรนิดเดียว หายไปไหนละ ไม่เป็นไร ตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ ลงมาข้างล่าง sell นะครับผม ทะลุขึ้นไปด้านบน buy นะครับ ตรงนี้ โอเคนะ น่าจะเข้าใจได้นะ ทะลุกลับลงไปใต้ดินมุดลงไปใต้ดินเป็นพิจารณา sell นะครับ ทะลุขึ้นไปข้างบนตรงนี้เป็นพิจารณา buy เนาะ จะดูว่าถ้าเราเข้า buy จริงๆจังๆตรงเนี้ย 0.99 จะดูในอนาคตราคาเป็นไงอ๋อ มันขึ้นไปสูงอยู่นะครับสำหรับระยะยาวก็โอเค คือโอเคคือดี มันไม่มีจุดบอดเลยสูตรนี้ถือว่าใช้ได้มาก ลองไปฝึกดูแล้วกันว่าทำกำไรได้เท่าไหร่ พัฒนาไปได้ขนาดไหนนะครับ ลองไปฝึกดูว่าเราทำวิธีตามนี้แล้วใช้วิธีตามนี้เข้าออเดอร์ตามนี้แล้ว เราทำกำไรได้ขนาดไหนเนาะ อย่าลืมว่าถ้าคุณจะ ดูว่าตัวเองเทรด โอเคหรือยังก็ดูว่าทำกำไรได้15ไม้20ไม้ติดต่อต่อเนื่องกันโดยไม่เสียเนี่ยสามารถทำได้บ่อยๆไหมถ้าคุณทำแบบนั้นได้บ่อยๆเนี่ยเปิด15ไม้20ไม้ติดต่อกันโดยไม่มีเสียเลยเนี่ย ก็คือคุณเก่งแล้ว สามารถเทรดเงินจริงและอยู่ในตลาดได้สบายๆ ที่เหลือก็แค่ไปขยายสายเพิ่ม diversify ออกไป ให้มันกว้างขวางขึ้นขยายสาขาออกไปก็เหมือนเซเว่นอ่ะมีหลายสาขาแล้วผมทำเงินได้เรื่อยๆ ก็เหมือนกับเรามีพอร์ตมีขยายสายออกไปก็สามารถทำเงินได้เรื่อยๆ มีกำไรมีขาดทุนหมุนเวียนไป พยายามฝึกบริหาร หลายๆสายให้ได้หลายๆพอร์ตให้ได้นะครับผม แต่ถ้าสำคัญเลยก็คือทำกำไรต่อเนื่อง 15 ไม้ 20 ไม้ได้บ่อยๆเนี่ยเรื่อยๆเนี่ย โดยที่ไม่เสียเลยเนี่ยคือคุณเทรดได้แล้วนะครับ โอเคนะครับอ๋อแต่อย่าลืมบอกไปอย่างหนึ่ง จะเข้าออเดอร์ทีนึงเนี่ยคุณอาจจะเปิดหลายไม้ก็ได้ขึ้นอยู่กับ margin level ของคุณ ขึ้นอยู่กับ balance ของคุณ แล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เปิดนะครับผม คุณอาจจะเปิด 5 ไม้ 10 ไม้ก็ได้ 2 ไม้ 3 ไม้ก็ได้นี่แล้วแต่ ถ้าจังหวะมันสวยๆคุณอาจจะเปิดหลายไม้ที่คู่เดิมนี่ก็ได้ <coughs> มันก็จะได้ มาแบบ ถ้ามัน 5 ไม้ก็เหมือนกับได้กำไรนั้นมา 5 รอบก็คืออาจจะคูณ 4คูณ5คูณ3อะไรก็ว่าไป เพราะคุณสามารถเปิดหลายไม้ได้นะครับ มันก็จะบิวพอร์ตได้เร็วขึ้น ถ้าจังหวะดีๆนะ แต่คุณต้องมั่นใจด้วย แล้วก็อย่าลืมว่ามันต้องรักษา margin level ด้วย ในการที่จะเปิดหลายไม้ margin level ก็ต้องรอดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนดูคลิปอีกทีได้ หรือว่าย้อนดูกลับไปคลิปที่ผมลงไว้ที่ผ่านๆมาเรื่อยๆได้นะครับ ก็พิจารณาดูนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผมตัดสินใจดีๆ ฝึกดีๆนะครับ โอเคครับ